สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปนะ
นี่เป็นปีแรกป่ะคะที่มาร่วม
เป็นปีแรกที่มาร่วมไหมลูก
ใช่ครับเป็นปีแรกที่พวกเราได้มาร่วมงาน
ใช่ครับ
DMD Charity 2024 ครับ
เป็นไงบ้างกว่าพวกเราจะมารวมตัวกันได้
ก็คือคิวทุกคนเนี่ยเป็นทุกคนคือคิวยากมากแล้วแบบการที่เราจะรวมตัวกันครบนี่คือแบบหาโอกาสได้น้อยมาก
ใช่ครับใช่
ก็ตื่นเต้นครับที่แบบเราได้มารวมกัน
ได้เจอพี่ๆทุกคนเลยเหมือนเป็นงานรวมบ้าน
มีพี่คนไหนที่แบบตั้งแต่เราอยู่มาแล้วเราไม่เคยยังไม่เคยเจอมาเจอที่งานนะ
เรายังไม่เคยเจอ
ยังไม่เคยเจอเหรอเจอกันงานนี้
เจอไม่พวกเราเคยเจอครบทุกคนแล้วครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
ได้มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
มาร่วมกิจกรรมแบบนี้เป็นไงบ้าง
ก็
มาเจอแฟนๆมาเจอพี่ๆ
อ๋อก็ดีใจที่วันนี้แบบได้มาทำบุญกับ
แล้วเราได้ร่วมทำบุญด้วย
คืองานเนี้ยคือเราเอาเงินไปทำบุญนะครับก็
ใช่ครับ
ดีใจที่เราได้ทำบุญร่วมกับพี่แฟนๆทุกคนด้วย
ครับผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้เจอพี่ๆแฟนๆแล้วก็ได้เล่นเกมได้แบบได้แจกของให้พี่ๆแฟนๆด้วยครับก็รู้สึกว่าได้รับบุญไปด้วยครับผม
อ่า
แล้วเมื่อวานวันเกิดก้องได้ข่าว เป็นไงบ้างลูก
อ่ะ Happy birthday อ่ะ
กี่ขวบแล้ว Happy Birthday หรือยังโท
Happy birthday นะ
Happy birthday to you
มัส <laughs>
Happy birthday to
Happy birthday to you
เต้นด้วยเต้น
Happy
ไม่
เบาไป
birthday Happy birthday
ได้ด้วยได้ด้วย
พี่ร้อง
<laughs>
ไม่ใช่หมายถึงว่าสิเขาร้องแล้ว
พี่ร้องพี่ร้อง Happy birthday to น้อง
กี่ขวบแล้วปีนี้
กี่ขวบแล้วครับลูก
21 ขวบแล้วครับ
โอ้ยเลขสวยด้วยเพิ่งออก
อ๋อใช่
อ๋อ
ปีนี้มันพิเศษยังไงบ้าง
เลขสวยด้วย
ปีนี้เหรอครับ
เออ
ก็ เป็นปีที่ซีรีส์กี่หมื่นฟ้าได้ on ด้วย
เออ
แล้วอะไรต่อ
รอดไปดี
แล้วยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
แล้วก็ได้เจอพี่ๆแฟนๆด้วย
แล้วไงต่อ
แล้วไงต่อ
จำไม่ค่อยได้ช่วยพูดหน่อยสิ
ครับฟิวข้างๆแล้ว
ไม่แล้วโทมัสได้ซื้ออะไรกล้องเปล่า
ให้ของขวัญน้องยัง
ซื้อเหรอ
อุ้ย
ก็ลองดูบนตัวกล้องว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า
โอ้ย
เราต้องเดินโชว์ตัวแล้วแหละถ้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไหน
นี่ไงนี่
เอ้ยซื้อสร้อย
ชอบไหม
นี่คือสร้อยที่โทรซื้อให้
ใช่ครับ
อันนี้คือ
นี่คืออวด
เพราะว่า
นี่คือให้ดูเหลืออะไร
จริง
ให้ดูให้พี่ๆ
อ๋อ
ๆครับจริง
เออ
อันนี้ request ไปหรือยังไงลูก
ๆอ๋อผมซื้อให้ครับเพราะว่า
ทำไมถึง
เห็นสร้อยแบบนี้แล้วแบบมันน่ารักดีแล้วเข้ากับน้องครับเพราะว่าน้องชอบแบบตุ๊กตานิดนึงอย่างเงี้ยก็เป็นตัวอะไรที่น่ารักแล้วน้องจะใส่
ชอบไหม
ชอบไหมจ๊ะ
ชอบครับผม
ชอบสร้อยเหรอ
เล่นก่อนแล้วเลย
เลิศเลิศเก่งเก่ง
ดักเลย ดักเราก่อนเลย
ครับดักพี่ๆนักข่าวก่อนเลยครับ
เออ
แต่แล้วคำตอบอะคะ
แล้วสรุป
นี่ไงก็คือก็
แล้วสรุปก้องชอบอะไรคะ
ชอบทุกอย่างเลยชอบสร้อยด้วย
ยกแล้วอะไรอีก
และ
แล้วอะไรต่อ
ผมมี
โอ้โหเสื้อวันนี้นี่คือสวยมาก
เออ เปลี่ยนเรื่องพี่อ่ะลูก
ชอบเสื้อมาก
ที่ซื้อสร้อยให้เพราะว่าจะได้ติดตัวเขาตลอดเวลา
พี่ซื้อสร้อยให้
อะไรนะฮะ
ซื้อสร้อยให้เพื่อจะได้ติดตัวอยู่ตลอดเวลา
มันจะได้นึกถึงกันไงใช่ไหม
คำถามพี่โทอันเนี้ย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้ให้น้องอ่ะ
ครับก็อยากจริงๆอยากให้น้องใช้เพราะว่ามันเข้ากับน้องครับ แต่คือทุกวันก็เจอกันอยู่แล้ว
เออ
อันนี้คือบอกใช่ไหม
บอกเฉยๆบอกเฉยๆบอกเฉยๆครับ
เอาเป็นไงบ้างซีรีส์เราโห
ซีรีส์พวกผมนะครับ
คนกรี๊ดกันมากนะ
ครับ ก็วันอาทิตย์นี้ก็เป็นครึ่งทางของซีรีส์เรื่องกี่หมื่นฟ้าแล้วก็ ดีใจที่ทุกคนชอบครับเพราะว่าพวกเราก็ตั้งใจ
ครับใช่ครับซีรีส์พวกผมแบบได้รับกระแสตอบรับได้ดีมากๆเลยครับผมกับน้องก้องก็รู้สึกดีใจมากๆเลยครับที่ได้รับ การ เราเดิน
อะไรลูก
ไม่มีอะไรตอบรับ
ไม่มีอะไร
ตอบรับ
ใช่ครับการตอบรับที่ดีครับแล้วก็ดีใจมากๆเดี๋ยวที่ได้เห็น
ได้ตอบรับดี
edit พวกเราแบบน่ารักน่ารักอยู่ในแบบโซเชียลแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียครับผม
เต็มเลย
มันเป็นยังไงหายเหนื่อยนะ
อุ้ยหายเหนื่อยเลยครับรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทุ่มเทมาได้เหมือนว่าแบบ ได้เป็นรางวัลไปแล้วครับ
เพราะเห็นบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์นี้คือไอ้
โอ้ย
หลายๆ EP ที่ผ่านมาว่าฟินแล้วคือ
จะฟินขึ้นกว่าเดิม
ยิ่งกว่าวันอาทิตย์นี้ยังไง
เอ้าไปไหนแล้วล่ะ
อ่ะพี่โท
โทกลับมาก่อน
มีคนเลิกรักละ
พี่โทพูดสิ
อ่ะเพราะ EP ก่อนเพิ่งเป็นในฝันอะไรอย่างเงี้ย
มันยังไง
เออเป็นแบบคิดไปเองมันจะมีความจริงเกิดขึ้นบ้างหรือยัง
แล้วกัน ตอน
มันก็อาจจะมีเรื่องจริงบ้าง
โอ้ ในหมายถึงในไหน
ของ ของที่รักใช่ไหม
ในนี้หรือว่าในซีรีส์หรือว่า
ในซีรีส์
อืม
อ่ะยังไงต่อ
แล้วไงต่อ
ไหนยังไงต่อพูดซิพูดซิ
ช่วยกันช่วยกัน
ด้วยกันสิ
ครับ
เออ
ก็คือแบบใน EP 5นะครับก็จะเป็นซีนในฝันก็คือว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องจริงหรือเปล่า
อ่า
โอ
แต่ว่ามันเป็น
้
เขาบอกว่าฝัน
อยู่ในฝันไงอยู่ในฝัน
เขาบอกแล้วว่าฝัน
ครับทุกอย่างเป็นความฝันครับนี่
เออ
แต่ตอนถ่ายล่ะคะ
ก็เป็นฝันเหมือนกัน
ฝันฝันตอน
คือแบบพี่กล้าเอากล้องจ่อมา
ใช่ใช่ใช่
เอาแล้วฝันเขาเห็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันเป็นกล้องรุ่นใหม่ครับ
แสดงว่าเราแอบคิดแบบนั้นนะดิ
อ๋อ
โอ้ย
ปัญหาไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาคือเราคิดแบบนั้นเป็น
ไม่ คือ พี่โทถ่ายในหัวพี่โท
อ๋อ
อะไรแต่ฝันของที่รักไม่ใช่หรอ
แต่เห็นบอกว่าฉากวันอาทิตย์นี้คนที่เขินคือคน
คนนู้น
ฝั่งนู้นยังไง
เออ
ครับ
spoil หน่อยซิว่าทำไมเราถึงเขินขนาดนั้นก่อนที่จะ
เขินขนาดนั้น
คือ ถ้าเกิดว่าเห็นใน
on air
trailer แล้วคือมันไม่มีอะไรเลยแต่ว่าอาการน้องก้องเอาออกเอง
ใช่มันไม่มีอะไร เออ โอ้โหกล้องออกแล้วนี่เรียกว่าอะไร
ครับ
คือเห็นแบบใน teaser EP ต่อไปก็คือไม่มีอะไรใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่มีอะไรเลย
ใช่ไหมล่ะ
ทำไมหูแดงจังเลยอ่ะ
อ้าวเหรอ
เริ่มละเริ่มละ
เริ่มแล้ว
ไม่ครับคือรู้สึกว่าช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อย
เออ
หนาว
หนาวหรือร้อน
หนาว
แต่หน้าดูร้อนร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ร้อนละอันเนี้ยร้อนตัว
เอาจริง
ใจมันเลยสั่นๆใช่ป่ะ
เออ
เพราะกินกาแฟมาครับ
อ่ะแล้วดู
เอาจริงๆพอดูในซีรีส์อ่ะ มันจะมีฝั่งหนึ่งที่เขินอีกฝั่งหนึ่งที่แบบเฮ้ยกล้าแต่ว่า ในตัวจริงตอนถ่ายทำอะไรเงี้ย
ใครเขิน
ใครเขินใครใครเขินกว่า
ผมว่าคนที่เขินที่สุดน่าจะเป็นพี่นักกันครับ
เขา
พี่ละคันไม่ได้ถ่ายด้วย
พี่นักกันไม่ได้ถ่ายด้วยลูก
กล้องเหรอ
อ๋อ
เอออ่ะกล้องให้การหน่อยว่าใครเขินกว่า
ก็ว่าพี่โทร
เออ
หรอพี่เขินเหรอ พี่ก็อาจจะมีเขินบ้างเพราะว่าเห็นน้องเขินก็เลยต้องเขินเป็นเพื่อนน้อง
เออ โอ้
ครับกลัวน้องจะแบบเขินอยู่คนเดียว
ก็คือสรุปกล้องเขินกว่าแล้ว แต่พี่โทเขาพูดเขาไม่มอง
เหมือนพี่นักการบอกว่าน่าจะใช่
ครับ
พี่โทพูดก็คือไม่มองหน้ากล้องเลยนะ
เออ
ก็มีมองบ้างนี่มองอยู่ครับ ก็มีบางช็อตที่เขินนะครับอืม
แต่คือหลังจากนี้ก็คือยังมีแบบถอดให้เขิน
ยังมีช็อตให้เขินอีกเยอะไหม
โอ้โห
เพิ่มเลเวลหน่อยว่าแบบเอ๊ะมันจะเพิ่มไปถึงไหน
มันไปได้แค่ไหน
มันก็จะมี
เป็นน่ารักถึงที่สุดเลยครับ
มันก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละครับผม
เออ
ครับเป็นซีนน่ารักสุดๆมาก
เลเวลเท่าไหร่เต็ม10เท่าไหร่
เต็มสิบเต็มสิบให้ล้านเลย
เต็ม 10
โอ้ กว่าจะถึง EP 12ก็คือ กรี๊ดแตก
เอาละ เอาละ
ก็คือผมน่าจะทำใจไม่ไหวเหมือนกัน ครับ
<laughs> พูดเองนะ
เออ
เออ
เดี๋ยวคราวหน้าพอมาถึงแบบท้ายๆ EP พี่จะรอดู
เออ
ว่าจริงอย่างที่พี่โทบอกหรือเปล่า
แค่ EP 6ตอนนี้ผมก็ยังทำใจไม่ไหวเลยครับ
เฮ้ย
วันอาทิตย์นี้คือไอ้ฉากที่จะเป็นเนี่ยให้ทุกคนแท็กหาได้เลย
ไม่แล้วคือ EP 6อ่ะจอใหญ่อ่ะ <laughs> มันอยู่ในโรงอ่ะ
อ๋อดูในโรงด้วย
ใช่ครับแต่คือ
ใช่
โอ้ย
22นี้มีไปดูในโรงของกับพี่ๆทุกคนด้ว่ย
ใช ครับไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้าครับ
อ๋อมันคือมันมีชื่อ
อ่ะ
เรียกว่าชื่ออะไรชื่องานคือ
ชื่องาน
ชื่อ
ไปเที่ยวทะเลกับกี่หมื่นฟ้า
ใช่ครับ
ก็เลยอยากเห็นแบบพี่ๆทุกคนแต่งตัวไปทะเลกัน
ใช่เป็น feel แบบทะเลทะเล beach beach หน่อย
อ่า
แล้วถ้าใส่บิกินี่ไปได้ไหม
แต่ว่า
น่าจะหนาว
อ่ะทะเลไง
อาจได้แต่ว่ามันอาจจะหนาวหน่อย
ใช่ครับก็ใส่
อาจจะขนลุก
เออ
แล้วเราอ่ะแล้วเราใส่อะไร
ผมเหรอ
เออ
อะไรไปดี
ใส่ใจแล้วนะครับ
อ้าว รออยู่
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันวันนั้นเนาะ
ใช
ครับผมไปเจอกัน่มานะครับ
ขอบคุณนะค
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ขอบคุณครัับ
บ
คุยกันได้ถึง8 นาที
จ้า นี้หนึ่งสองสามต่อกล้องนี้ต่อกล้องนี้ ต่อกล้องนี้ต่อกล้องนี้ อ่ะหนูกล้องลายเสือฝั่งนี้ลูกหนึ่งสองโต๊ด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 
อ่ะต่อที่พี่นะหนึ่งสองอ่ะเด็กๆหนึ่งสองน่ารัก
กล้องลายบัตเตอร์แบน
เฮ้ย
คือเราจะข่มกันด้วยวิธีแบบนี้ไม่ได้